สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พรพามาเดินลัดเลาะรอบบ้านค่ะ ต้นนี้คือลองกอง พอได้น้ำหน่อยหนึ่งก็เริ่มแทงช่อดอกแล้ว อีกไม่นานเราก็จะมีลองกองกินแล้วนะคะ อันนี้เป็นลองกองสายพันธุ์ของตันหยงมัสนะ ของแท้ อันนี้พรได้กิ่งพันธุ์มาจากที่ตันหยงมัสที่นราธิวาส ลูกใหญ่ รสชาติหวานมาก แต่ปีนี้เขาจะออกช้าหน่อยหนึ่ง เพราะมันแล้งเนาะ แล้วก็ไม่ดกเหมือนทุกปี สายพันธุ์นี้ทั้งลูกใหญ่และก็ดก ถ้าเป็นสภาพอากาศปกติเหมือนปีก่อนๆ น่ะ มดเยอะจริงๆ มดนี้ชอบอยู่ตามต้นพวกผลไม้อะ ผลไม้ที่มีรสชาติหวานจะมีมดนี้เกาะอยู่เยอะมาก ทั้งเงาะ ทั้งลองกอง หรือพวกแก้วมังกรอะ แต่ต้นทุเรียนไม่มี ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมดถึงไม่มีที่ต้นทุเรียน ทุเรียนที่จริงลูกก็หวานเนาะ เนื้อก็ทั้งหวานทั้งมัน แต่ถ้าไปดูพวกเงาะลองกอง พวกแก้วมังกร ผลไม้เหล่านี้จะมีมดเยอะมาก และมดมันไม่เหมือนมดตามที่บ้านเรือนเนาะ มดอันนี้มันจะอยู่เฉพาะที่ต้นที่มีผลไม้ ถ้าช่วงไหนไม่มีผลไม้ก็จะไม่มีมดชนิดนี้ เขารู้ได้ยังไงไม่ทราบเหมือนกัน พรสังเกตตลอดตั้งแต่เล็กๆ ถ้าเห็นผลไม้ออกจะมีมด อันนี้เป็นโกโก้ เสียดายมันไม่มีลูกที่ทานได้เนาะ มีแต่ลูกเล็กๆ แล้วก็จะเป็นดอก ดอกก็จะเยอะมาก และเป็นถึงพื้นจริงๆ อ่ะ อันนี้จะเป็นไทรสัก เป็นไม้ฟอกอากาศเนาะ ส่วนมากก็จะปลูกเอาไว้ในบ้านใส่กระถางเอาไว้ แต่อันเนี้ยมันใหญ่ พี่สาวเลยบอกว่าเกะกะไว้ในบ้านก็เอามาลงดิน มันเลยไม่สวยอะ ถ้าบ้านใครปลูกไทรสักไว้ในห้องนอนน่ะ จะทราบว่าเป็นไม้ที่สวยมาก อันเนี้ยพี่สาวก็บอกว่า เขาไม่ชอบอยู่ในบ้านเกะกะ ต้นใหญ่ด้วยอะ คือแรกๆ มันก็ได้อยู่หรอก พอผ่านไปนานๆ เขาก็โต โต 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 โตจนดูเกะกะลูกตา ก็เลยเอามาไว้ข้างหน้า เอามาไว้นอกบ้าน ในบ้านพรจะเป็นสวนหมดเลย ฝั่งโน้นก็จะเป็นถนน แล้วก็เป็นสวนยาง เมื่อก่อนฝั่งโน้นน่ะจะเป็นทุ่งนา เดี๋ยวนี้ก็ทำเป็นสวนยางสวนปาล์มหมดแล้ว เนี่ยมีลูกเพิ่งออกแล้วก็ที่แทงช่อดอกเนาะ เนี่ยต้นไม้เยอะมาก พอดีหลานเขาขยันเนาะหลานเขยเขาเรียนมาด้านนี้โดยตรงเขาจบเกษตรมาจากม.เกษตรที่บางเขน ก็เลยเอาต้นไม้พันธุ์แปลกๆมาให้ปลูกเยอะมาก อย่างบางอย่างเราก็บ้านเรามันไม่มีเนาะ แต่เหมือนโกโก้นะมีปลูกนานแล้วทางเนี้ย แต่เป็นไม้บางอย่างอ่ะไม่บ้านเราไม่นิยมปลูกเพิ่งจะเอามาปลูก นนพี่สาวแวบๆอยู่นนขยัน ทำไม่หยุดเดี๋ยวก็ถอนหญ้าแต่งหญ้าแต่งต้นไม้ทำโน่นทำนี่กวาดใบไม้ เดี๋ยวก็รดน้ำต้นไม้ยุ่งทั้งวัน ขยันจริงๆ และแกช่วยดูแลทั้งบ้านเราบ้านลูกสาวหมายถึงบ้านหลานเราบ้านหลานพอน่ะ บ้านแกจริงอยู่เลยไปอีกแต่แกจะช่วยดูแลถ้าว่างอ่ะ เพราะว่าบ้านพอน่ะจะอยู่ติดกันในพี่ในน้องหมดเลย เหมือนเป็นชุมชนเล็กๆเป็นลูกเป็นหลานกันหมด จะไม่ให้บุคคลภายนอกมาอยู่มาอาศัย แม้นี่ไม้กวาดแกกวาดยังไม่ทันเสร็จแล้วพรถ่ายคลิปก็เลยให้แกไปทำตัวอื่นก่อน เนี่ยมีไม่กี่ต้นนะโกโก้น่าจะ5ต้น แต่โอ้แต่ละต้นดกมาก เนี่ยทางเข้าบ้านเนี่ยแกกวาดใบไม้ไปกองไว้เดี๋ยวแกจะหมักทำปุ๋ย อันนี้จะเป็นยางอินเดีย อันนี้ก็สวยนะเป็นไม้ประดับใบก็สวยมากยิ่งไว้ในบ้านอ่ะใบก็จะเป็นมันจะออกเขียวๆสีจะไม่ออกแดงแบบนี้ยกเว้นตรงก้านอ่ะ มันจะ เขียวตัดแดงเป๊ะเลยอ่ะแต่พออยู่นอกบ้านมันไม่ค่อยสวย คือสวยแหละแต่สีเขาจะเปลี่ยนพอโดนแสงแดดอ่ะถ้าอยู่ในบ้านมันไม่เจอแสงแดดมันเจอแต่แสงจากหลอดนีออนเนาะ มันจะต่างกันไม้หลายๆอย่างถ้าเราสังเกตไว้ในบ้านกับไว้นอกบ้านเนี้ยได้รับแสงแดดกับไม่ได้รับแสงแดดสีจะเปลี่ยนไป บางอย่างอาจจะเปลี่ยนโดยสิ้นเชิงบางอย่างก็เปลี่ยนเล็กน้อย แล้วแต่เนาะแล้วแต่บางอย่าง คือพรชอบศึกษาชอบเรียนรู้พรว่าชีวิตเราอ่ะ มันไม่มีทางที่จะเรียนรู้ได้หมดเรียนรู้ไปจนนู่นแหละตราบจนนาทีสุดท้ายของชีวิตนั่นแหละ เมื่อก่อนถนนหน้าบ้านสมัยพรเด็กๆเป็นแค่ถนนแดงเนาะไปโรงเรียนนี้ นั่งรถไปหัวแดงแดงกว่าจะถึงโรงเรียนฝุ่นเวลาหน้าฝนก็แฉะ พอ พรจบม.ปลายแล้วมั้งถนนถึงจะเป็นลาดยางแบบเนี้ย ก็ถ้าใครสนิทกับพรจะรู้ว่าบ้านพรเนี่ยแบบชายขอบอะ คนป่าคนเขาเวลาไปเรียนเพื่อนชอบหยอก เด็กบ้านนอก เด็กหลังเขาโดนล้อประจำว่า เฮ้ยมาแล้วไอ้คนหลังเขา ไม่เอาใครอ่านแต่หนังสือ คือพรเป็นหนอนหนังสือตั้งแต่เล็ก ยังไม่เข้าอนุบาลนะแต่ชอบเห็นหนังสือพิมพ์เห็นวารสารอะไรตรงไหนก็เอามาดูรูปเขาอย่างเดียวแล้วก็เริ่ม ไปถามพ่อถามยายว่าอันนี้มันอ่านยังไงอันนี้เป็นยังไง คืออยากรู้ไปหมดอะอยากรู้ทุกเรื่อง จนพ่อสอนให้อ่านหนังสือตั้งแต่ยังไม่เข้าโรงเรียนไม่เข้าอนุบาลด้วยซ้ำพอเข้าอนุบาลเนี่ย พรจะเป็นคนที่อ่านออกเขียนได้คนแรกแล้วก็ครูก็ให้สอนเพื่อนอะ เหมือนว่าเราเป็นครูผู้ช่วยอะ ทีนี้เรายิ่งมี เหมือนตำแหน่งที่ครูมอบหมายให้อะ ยิ่งทำให้เรา พยายามที่จะเรียนรู้เพื่อเวลาเพื่อนถามเราจะได้ตอบได้ เลยกลายเป็นนิสัยส่วนตัวซึ่งไม่เหมือนเพื่อน อันนี้จะเป็น องุ่นค่ะ องุ่นเขียว รสชาติหวานๆแต่มันจะต่างกับสีแดงสีแดงลูกก็จะใหญ่กว่าแต่มันจะหวานคนละแบบไม่รู้บรรยายไม่ถูก สีเนี้ยพรว่าอร่อยกว่า คือมันไม่หวานจี๊ดจ๊าดแต่หวานกำลังดี นี่ก็กำลังเริ่มติดเนาะ เริ่มติด ดอกติดผลและบางช่อก็เริ่มแตกเป็นผลและนี่เห็นไหม มันจะมีดอกไม้อยู่ด้วย คลิปนี้จบแค่นี้นะคะ